ว่างๆก็มานั่งริมสระตกปลากับ ลูกๆหลานๆหน่อยนะ เงียบฉี่เลย จะได้ไม่ได้วันนี้มาดูกัน มาลุ้นกันไปด้วยกัน จะได้ไหมเนาะ <laughs> นั่งเล่นๆไป ไม่เอาไส้เดือนนะปั๊บ ไม่เอาไส้เดือนนะ
น่ะตอดแล้วนะ
ตอดมันก็แค่ตอดมันต้องลากวืบเลยไม่ใช่เหรอ
ลากมันต้องลาก ก็ตอดไส้เดือนไม่เอา
มันกินไวกว่าจิ้งหรีดอีกไหมเหรอ
ไม่ แมงกีซอนกินไวกว่า แต่อันนี้ใช้จิ้งหรีดเพราะแมงกีซอนหมด จิ้งหรีดมันมีไข่ที่หนูอันนี้อะเอาเสียบตะขอเบ็ดอะ
มีปลาหรือเปล่า
มี ไหนตาคมตาคมถ่ายทุนยัง
นี่ไง
เดี๋ยวตาคมก็รู้เองนั่นแหละ
ปวดขาก่อนอะดิขอบมันก็ชัน
ตาคมก็ไปนั่งเมื่อคืนตาคมนอนกี่โมง
ไม่รู้จำไม่ได้
เมื่อวานตาคมได้มาดูนั่งมานั่งดูตาเฟรตกปลาไหม
ไม่ได้ดู
เมื่อวานตาคมไม่ออกมาจากบ้านเลย
เออ ไม่อยากออก เหนื่อย
เป็นไร ทำไมถึงเหนื่อย
เหนื่อยเฉยๆนี่เนี่ย
พรุ่งนี้ก็ได้กลับละตาคม
เฮ้ยมันดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้ว
เงียบๆแล้วปอนมาแล้วอะเงียบกินดิ
ดึงแล้วดึงแล้วเอาดิเอาดิเอาดิ
เฮ้ยเหรอ
เอาเฮ้ยว่าไงอยู่ไหม
อยู่
โอ้ยมาแล้วมาแล้ว
ตัวเล็ก
ตัวเล็ก ตัวเล็กต้องปล่อยฮะ
ปล่อยปล่อย
โอ้โหมาแล้วตัวปลาอะไรดูตัวปลานี่ดูตามันนี่บอดเปล่า
ไม่บอด
โอ้โหปลาตาบอด
ไม่บอด
เหรอโอเค ปล่อยมันไป
เอาปล่อยปอนเอาหน่อยเอาคอมเอาหน่อยนะ เดี๋ยวขึ้นก่อน
นายพราน นายพรานปั๊บ
อันนี้ปล่อย แม่บอกว่าไม่ต้องปล่อยหรอก แม่บอก
ไม่ปล่อยก็ใส่ถังไว้ดิ
แต่หนูจะปล่อย
อ่ะเหรอ อย่าไปเหยียบเขาดิลูก
เหยียบมันก็ไม่หลุดดิ